จากปัญหาคนล้นคุก การไม่แยกขังระหว่างคดีการเมืองกับคดีอาญา สิ่งผิดกฎหมายและศูนย์บัญชาการยาบ้าในเรือนจำ กลายเป็นตัวสะท้อนประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรมไทย ซึ่งเป็นโจทย์ที่รัฐบาลต้องเร่งแก้ไขให้ถูกจุด นักสิทธิมนุษยชนต่างแนะว่า รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องเริ่มทำความเข้าใจหลักประชาธิปไตย และหลักสิทธิมนุษยชนอย่างแท้จริง
หน่วยงานของรัฐเนี่ยนะฮะมีหน้าที่จะต้องให้การคุ้มครองในด้านสิทธิตรงนี้คือสิทธิในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเริ่มตั้งแต่ตำรวจ ใช่ไหมครับพิสูจน์หลักฐาน เรื่องอัยการ และก็ศาลตลอดจนกรมราชทัณฑ์ใช่ไหมครับเพราะในกระบวนการทั้งหมดเนี่ยก็ต้องคำถึงด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งในรัฐธรรมนูญเราเนี่ยได้เขียนไว้ค่อนข้างละเอียดพอสมควรในว่ามาตราเรื่องสิทธิในกระบวนการยุติธรรม เช่นจะต้องมีการพิจารณาอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับ แล้วก็จะต้องพิจารณาว่าผู้ต้องหาเหล่านั้นยังเป็นผู้ต้องหาอยู่ ไม่ได้เป็นผู้ที่ตัดสินเด็ดขาดยังก็ต้องมองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยของศาล ก็เป็นเรื่องที่มันก็
ด้านประธานคณะอนุกรรมการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้านสิทธิในกระบวนการยุติธรรม
มันทำงานโดยเจ้านายสั่งอะมันไม่ได้ทำงานโดยใช่
เสนอให้แยกผู้ต้องขังโดยเฉพาะคดียาเสพติด ไปคุมขังไว้ที่เรือนจำประสิทธิภาพด้านความมั่นคงสูง หรือซุปเปอร์แม็ก เพื่อตัดโอกาสการสื่อสารกับเครือข่ายภายนอก แม้ปัจจุบันจะอยู่ในเรือนจำที่มีความมั่นคงสูง แต่ยังพบว่าคดียาเสพติดหลายคดีถูกบัญชาการจากเรือนจำ รวมทั้งการแยกผู้ต้องขังระหว่างนักโทษเด็ดขาดกับผู้ต้องขังระหว่างการพิจารณาคดี ขณะเดียวกันแนะว่าหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม ควรมีกระบวนการไกล่เกลี่ยหรือยุติธรรมทางเลือกสำหรับโทษในคดีความผิดเล็กน้อย แต่ต้องเน้นติดตามจับกุมผู้ที่ถูกออกหมายจับทุกคดี
ประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรมก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งนะครับที่จะสกัดกั้นไม่ให้คนกระทำผิด ฉะนั้น จึงได้ข้อเปรียบเทียบว่าโทษจำคุกอย่างเดียวเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นตัวกำหนดที่จะข่มขู่ไม่ให้คนกระทำผิด นักกระบวนการยุติธรรมเองเนี่ยเรามองว่าประสิทธิภาพของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีความสำคัญยิ่งกว่าลักษณะโทษว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน ถ้าทำผิดแล้วถูกจับได้ถูกดำเนินคดีนะครับ คนก็จะไม่กล้าทำ ทุกวันนี้ที่คนกล้าทำผิดก็เพราะว่ามั่นใจว่า เขาทำผิดแล้วเขารอด หรือว่าอัตราเสี่ยงในการถูกลงโทษถูกจับกุมเนี่ยมันน้อยกว่าการอยู่รอดนะครับ อย่างเราทั่วไปนะครับ
ขณะนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน
สมมติฆ่าสัตว์มาเรา
ได้ส่งคณะทำงานเก็บข้อมูลผลกระทบด้านการบังคับใช้กฎหมายมาตรา 112 คดีเกี่ยวข้องกับการเมือง
พระ แต่จะไปเป็นพระเดินได้ แต่ก็คงไม่เดินกับ นักค้ามาเจอนักฆ่าไปได้เลยมัน
และข้อมูลการเข้าถึงหลักประกันสุขภาพของบรรดาผู้ต้องขังในเรือนจำ รวมทั้งการบังคับใช้กฎหมาย ก่อนที่จะเข้าหารือกับผู้บริหารหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรม เพื่อเสนอทางออกของปัญหาคนล้นคุก สิทธิมนุษยชน ต่างคาดหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะลบข้อครหา คุกไทยมีไว้ขังคนจน วีรพร บางสะอาด Voice TV รายงาน